พบกับน้องนะคะในช่วงหนึ่งคำถามกับกสทชค่ะ แล้วก็เช่นเคยค่ะน้องอยู่กับดรสุทธิพลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วก็นะคะวันนี้เราก็มีคำถามอีกหนึ่งคำถามค่ะ เป็นคำถามที่บอกว่าเออทำไมเนี่ยเราต้องใช้เอ่อกสทชเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังในการจัดสรรคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยใช้ในการทำในอยู่ในระบบ สองจี
สอง จีครับ
อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เออแต่ถ้าในอนาคตเนี่ยอาจจะเกิดการผูกขาดทางการตลาดได้ในการบริการ สอง จี นั้น หมายความว่ายังไงคะช่วยอธิบายให้เห็นภาพชัดๆค่ะ
ครับ ก็เรียนนิดนึงว่าณขณะนี้เนี่ยมีคนที่ให้บริการ สอง จี อยู่หลายรายนะครับรายที่สัญญาสัมปทานจะสิ้นสุดเนี่ยมีลูกค้าอยู่ในระบบประมาณกว่า
ค่ะ
สิบเจ็ด ล้านรายนะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีคนที่สัญญาสัมปทานยังไม่หมดนะครับซึ่งเมื่อสิ้นสุดสัญญาสัมปทานและก่อนที่เราจะจัดประมูลใหม่ ผู้ที่เขาใช้บริการอยู่เนี่ยเขาก็จะต้องหนีตายถูกไหมฮะสมมติเกิดเราไม่มีประกาศที่จะห้ามซิมดับเนี่ยเขาก็ต้องไปหาผู้ประกอบการรายใหม่คราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเขาใช้
ค่ะ ค่ะ อืม
สอง จี อยู่เนี่ยเขาจะไปใช้บริการ
ค่ะ
สาม จี เขาก็อาจจะมองว่าเขาอาจจะต้องไปซื้อ
ก็ไม่ได้ เครื่อง
เครื่องโทรศัพท์มือถือ สาม จี ที่ราคาแพง
ค่ะ
ขณะเดียวกันณขณะนี้เนี่ยกสทช.เพิ่งออกใบอนุญาต สาม จี ไปก็ระบบ สาม จี ยังไม่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเขาก็จะหนีตายไปที่ สอง จีคราวนี้
อืม
สอง จี เนี่ยเจ้าหนึ่งก็สัญญาสัมปทานจะหมดประมาณปี ห้าแปด ซึ่งเจ้านั้นเนี่ยมีอยู่จริงๆแล้วมีอยู่
อืม
ห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์แต่ใช้ไป ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์เนี่ยรับได้เต็มที่ก็คือ ยี่สิบห้า ล้านคน
ค่ะ
ถ้าบวกเข้าไปอีก สิบเจ็ด ล้านคนเนี่ยความโกลาหลเกิดขึ้นอีกประการหนึ่งถ้าหากว่าเจ้าอื่นมันมันไม่มีละ
ก็ อืม ค่ะ
เหลืออยู่เจ้าเดียวที่ให้บริการ สองจี
อืม
เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเกิดการผูกขาด
อืม
การผูกขาดในตลาด สอง จี ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับเพราะว่าในหลักการของเราเนี่ยเราต้องการให้ประชาชนเกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการส่งเสริมให้มีการแข่งขันโดยเสรีอย่างเป็นธรรมเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าตลาด
ค่ะ อืม
สอง จี มีการผูกขาดผู้ที่จะได้รับผลกระทบก็คือประชาชนครับ
ค่ะ คราวนี้ต้องขอขอบคุณดรสุทธิพลมากๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็พบกับน้องนะคะ สัปดาห์หน้าในช่วงหนึ่งคำถามกับกสทชค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงาน กสทช.